สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Rejoice Olay Natural White น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ เข้าสู่ชั่วโมงที่ สิบห้า ของการตามหาสาวงามของคุณแจ็คแฟนฉันกันล่ะครับ
มันใกล้เวลาจะหมดแล้วอ่ะมันเริ่มเย็นแล้วเราก็เลยแบบว่าเอ้ยน้องมาเหอะมาเหอะหนูชื่อแนน หนูขอสัญญาว่า
แม่ดูเหมือนจะไม่มั่นใจว่าน้องจะไปร่วมงานจริงๆนะครับเนี่ย
ห้าโมงเย็น หนูจะไปวัดคีกัน ถ้าหนูไม่ไป ขอให้หนูไม่มีแฟน <laughs> ไปนะ สัญญาพี่ เจนแนนไปละเจนไปละ ไปเถอะผมว่าไม่เสียเวลา ตั้งเป้าไว้ ขึ้นเวทีสามสิบคน
โอ้โห จะเอา สามสิบ คนเลยเหรอครับ ดูตั้งใจมากแต่อ้าวนอนซะแล้ว <laughs> โธ่เอ้ยคุณแจ็คภารกิจนี้จะสำเร็จไหมเนี่ย
สวัสดีครับพี่พี่ ผมมาตามหาสาวงามครับผมทำอะไรลูกคุยกันก่อน
เอาไปแย่ของน้องกินอีกครับคุณแจ็ค
อายุเท่าไหร่ จบแล้วไปประกวดไม่ได้ <laughs> หนูมีพี่สาวหรือว่ามีคนที่เรารู้จักว่าแบบ สวยน่ารักอะไรอย่างงี้ไหม มีปะ ใครใครใครพี่สาวหรือว่าอะไรบอกไอ้ลูกไม่ต้องอายอันนี้พี่แจ็คมาดีไหม
ไม่อะไร สิเวทอยู่ไรสิเกต
นี่หนูจะตบกันได้ป่ะเนี่ยลูก <laughs> พาพี่ไปดูได้ไหม
อืมได้ตัวช่วยใหม่แล้วครับคราวนี้น้องเขาอาสาพาไปถึงบ้านกันเลยทีเดียว
ใครที่รู้ว่ารักบ้านเกิดนะหน้าตาดีผิวขาวใส ผมสวย มาหาแจ็คหน่อยเร็ว
แม่คุณแจ็คก็ตะโกนไปตลอดทางเลยละครับ
บ้านโออยู่ไหน อ๋อโอเค ประกาศประกาศบ้านโอครับ ขึ้นจำปาอยู่หลังบ้านโอเคโอเค โอ้ โอ้สวยมากพี่ผมอุ้มไหม อ๋อไม่ต้องสวัสดีครับพี่ โอ้โหผมสวยมาก คือนี่ทำอะไรครับเมื่อกี้นี่เห็นขึ้นไปตะปีนต้นไม้
ตัดจำปา
ตัดจำปาจำปาคืออะไร
จำปาดะ
จำปาละ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องงานกินก่อน นี่โอ้โห
ผลจำปาดะเป็นอีกผลไม้ท้องถิ่นในภาคใต้สามารถทำอาหารได้หลากหลายทั้งกินเป็นผลไม้สดชุบแป้งทอดซึ่งเป็นที่นิยมในภาคใต้ซึ่งนอกจากจำปาดะแล้วผลไม้ที่ขึ้นชื่อในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีมังคุดเป็นอีกหนึ่งของที่ขึ้นชื่อในที่แห่งนี้
มันเหมือนขนุนนะผมไม่เคยกินนะนี่ครั้งแรกนะเนี่ย เหมือนทุเรียนผสมขนุน <laughs> แต่อร่อยอร่อยอร่อยคือเย็นเนี้ยเขาจะมีประกวดตามหา สาวงามสาวสวยผมอยากให้พี่ไป ช่วยผมหน่อยได้ไหมพี่
เดี๋ยวทำแม่ก่อน
ถามแม่ก่อนแม่ ให้พี่โอไปประกวดสาวงามได้แม่เย็นเย็นเนี่ยครับ
ได้
แม่คิดว่าพี่โอมีความสามารถอะไรมากสุดครับ
ลำรูล่าอย่างเดียว
ลำโนรานะ อาลำเลย เย็นนี้เจอกันขอบคุณมากลูกพี่โอ
แม่ได้ไปอีกหนึ่งคนแล้วล่ะครับคุณแจ็ค
จิ๋วหลิวขอบคุณมาก ให้รางวัลนะวะให้หอมแก้มทีนึง นี่เขินเขิน อ่า โอเคขอบคุณครับโชคดีลูก
ก็ต้องขอบคุณน้องจิ๋วหลิวนะครับที่พาคุณแจ็คมาหาสาวงามได้อีกหนึ่งคน
ดาราลูกดารา
รีบค่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไป ธุระหน่อย
เรามีความสามารถเชื่อผมผมว่าพี่เปิ้ลทำได้ อ๋อป่วยอยู่ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรลูกพักผ่อนนะ สวัสดีครับ ผม นายเฉลิมพลที่กพรอินทวงศ์ครับมาขอความช่วยเหลือจ่าครับ
อืมก็ต้องหาตัวช่วยใหม่แล้วครับ
คือว่าอย่างนี้ครับจ่าผมเนี่ย ท้อมากเลยคือผมมาตามหาสาวงามครับผม บ้านเนี่ยเหรอครับ พี่พี่แป๊บเดียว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 ขอร้องขอร้องแป๊บเดียวเดียวจอดจอดจอดแป๊บเดียวเดียว โอ้โหครบเลยอ่ะโอเลยอ่ะดับรถกับดับรถ ชื่อคุณพี่อะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
คือเย็นเนี่ยเขามีประกวดสาวงามอะไรเงี้ยพี่พี่มานะ นะพี่ช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวผมตามถึงบ้านนะบ้านหลังไหนจ่าบ้านหลังไหน อ๋อรู้แล้วโอเคพี่ริวฝากด้วยนะโชคดีพี่ ใช่อ่ะพี่ริวใช่อ่ะจ่าขอบคุณนะครับ ครับ
โดนปฏิเสธตลอดจนเริ่มเครียดแล้วล่ะครับคุณแจ็ค
เราเพิ่งหาได้คนเดียวแล้วเวลามันก็ ขีดจำกัดเราแล้วก็ จำกัดเวลาเรามากแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราเครียดเราเหนื่อยเราท้อเราเบื่อแล้วตอนนั้นแบบ เราเรารู้สึกว่าโหทำไมมันยากจัง แล้วถ้าให้เวลาเราห้าวันเนี่ยมันยังโอเคไงเราก็ตามหาไปเดินทุกบ้านอ่ะแต่นี่มันวันเดียวแล้วครึ่งเกือบครึ่งวันด้วยแบบ
อ้าวสวัสดีครับคุณแจ็คยูฮู
ใครอ่ะ
ฮ่าฮ่าเฮ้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 
อ๋อ พี่ต้นหอม ใช่ไหม
จะบ้าเหรอ
ใคร
อาจารย์อาจารย์อาจารย์อาจา
เฮ้ย เสียวสวัสดีครับโอ้โห
รย์ นี่ นี่กอดได้ โอ้ ย
นี่ไง
นี่ยังไงยังไง
มาแล้ว มาแล้วรออยู่ รออยู่ว่าเออเมื่อไหร่มา พอมาปุ๊บลงแล้วพี่ผมหาใครไม่ได้เลยเจอคุณอิมอิมครับผมหนูอิมอิม
เลย เลยฮะ
มาช่วยชีวิตไว้หนูอิมอิมก็แบบ
มามาพี่จะมา
บอกว่าปลอมตัวเป็นชาวบ้าน
จะดูว่าแจ็ค
นี่แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะช่วยแจ็คเอง
หนูอิมอิมก้าวมาสจันนี่
นี่ ไปโอเคได้พี่
มาเดี๋ยวพี่จะนำไปเองทางนี้พี่รู้จักคนเยอะมากเลย
ได้ โอเคพี่
ได้หนูอิมอิมมาช่วยอย่างนี้ภารกิจของแจ็คน่าจะดีขึ้นนะครับเนี่ยแต่จะมีสาวงามมาร่วมงานกันแค่ไหนก็ต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับ
ตาโตเลยสวยเลย
น้องนิว
เออ
เอ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ
นี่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 เมื่อกี้ผมไม่เห็นมาแล้วน้องนิวขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเมื่อกี้เนี่ย
ว่า
ลูกแม่ใช่ไหมขับมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกถูกป่ะ
แล้วไม่ชวนอ่ะ
ชวนแล้วเขาไม่ยอมพี่อิมช่วยผมหน่อยแล้วเขาอยู่ไหนแม่อีกอีกนานไหมกว่าเขาจะมา
ไม่นาน
นี่ไงนี่ไง นิว
น้องนิวพี่อิมเองไอ้นี่ก็ แจ็คจะชวนไปประกวดแล้วบอกว่าตะกี้นิวไม่ไม่
ใช่ ขอร้องอ่ะแล้วผมขอแม่พี่ให้ผมขอร้องอ่ะ
จัดไปเลย
เออ
เลือกเลย
เขาไปเปล่า
ไปหรือเปล่าน้อง โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ทหาร
มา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 
ไม่ได้ไม่ได้อะไรอะไร
กอดแม่กันแหละไม่กอดลูกอ่ะ
คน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 เยอะๆเลยนะแม่นะคนคนมาเยอะๆนะ
ได้ นี่มันที่เดิมเลยใช่
ทั้งสองคนก็กลับมาให้จ่าช่วยกันอีกครั้งครับ
มี
อายุไม่ถึง
จ่ายังบอกว่ามีเลย แจ็คแจ็คไม่ตั้งใจเลยอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อ่าเนี่ยเห็นไหม งามไหม
โหจ่างามมากสวยเลยครบเลย
มาช่วยอย่างนี้ภารกิจของแจ็คน่าจะดีขึ้นนะครับเนี่ยแต่จะมีสาวงามมาร่วมงานแค่ไหนก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ
ความสามารถเอาไปให้เยอะ
หนูอิมอิมก็พาแจ็คไปตามบ้านต่างๆเพื่อชวนคนมาให้ได้เยอะมากที่สุดล่ะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช วันนี้
คนที่เราเลือกมาเนี่ย มันเยอะมันเริ่มเยอะขึ้นก็จริงแต่ แล้วคนดูอ่ะคนดูในงานช่วงเย็นมันจะมีคนไหมอะไรเงี้ยครับนี่เลยครับ <laughs> เจอรถขายผักแล้วก็วินวอนขอร้องนะครับมางานมาอะไรตะโกนกันเสียงแหบเสียงแห้งนะครับช่วงเย็นเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามีหรือเปล่านะครับรักบ้านเกิด
เงินเท่าไหร่เงินเท่าไหร่
เงินมูลค่าหนึ่งล้านบาทเอาไปเลย
ไปตลาดเลยพี่ยิ่งตลาดนัดยิ่งดีเลยก็เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงชั่วโมงกว่าเอง
โอ้โห ไม่พามาตั้งแต่แรกของกินก็เยอะ
เฮ้ยน้องเนี่ยน้องเนี่ยอายุเท่าไหร่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน
สวัสดีครับอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ลูก
โอ้ย
จบแล้วลูก
อยากได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอายุเท่าไหร่
โอ้โหพี่อิมเยอะมากพี่อิมเยอะมากเยอะมาก
ๆอยากได้สิบเจ็ด
อ่ะประชาสัมพันธ์ก่อนดีกว่าเย็นนี้นะวัดคีรีกันห้าโมงเย็นนะครับไปช่วยเชียร์น้องๆได้นะครับผม
ห้าโมงเย็นวัดคีรีกันนะ
อ่า
อย่าลืมนะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
หยุดก่อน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  ผมเอากุญแจออกแล้วพี่อิมไม่ต้องกลัวไปไม่ได้แล้วกุญแจออกแล้ว
ผมโดนแดดผมโดนแดดดูดำนุ่มนุ่มสลวยเลยดู
สะดุดตาตรงผมนี่นะนุ่มลื่นนี่
น้องอายุเท่าไหร่จ๊ะ
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าปีลงตัวมากลูกเอ้ย
ไปเย็นนี้ว่างไหม เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
นี่เป็นไง
เจอกันนะเจอกันตอนเย็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้อง น่ารักมากเลย
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
สิบเก้าโอ้โหลงตัวเลยผมสวยมากนะต้องบอกก่อนผมเป็นคนที่รู้สึกว่าชอบผู้หญิงคมๆผมสวยๆแต่ผมเข้าร้านเขาไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
วันหลังก็จัดร้านดูหุ่นผมด้วยเจ๊เออหนูชื่อน้องเตยถูกไหม วันนี้ไปกับพี่ตอนเย็นวัดคีรีกัน ดีมากแล้วเดี๋ยวเย็นเจอพี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของเขาเอาดิ
สามอย่างทำพร้อมกันสับหมูร้องเพลงเต้น
เต้นเรา
โชว์ไปเจ๊
โชว์เลย หนึ่งสองสาม
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
ระวังนิ้วนะระวังนิ้ว
จะไม่ดูโหดเลย
หลังจากทั้งสองคนช่วยกันตามหาสาวงามกันจนถึงเวลาทำกิจกรรมในตอนเย็นแล้ว ช่วงหน้าก็ต้องมาดูกันละครับว่าใครจะเป็นสาวงามที่ถูกคัดเลือกในวันแรกเพียงหกคนติดตามช่วงหน้าครับ